จากเครื่องจักรไอน้ำที่ถูกสร้างขึ้นสำหรับเครื่องจักรในอุตสาหกรรมทอผ้านะครับ สู่การเป็นเครื่องจักรในการเดินเรือ แล้วก็นำมาสู่การเป็นเครื่องจักรไอน้ำแรงดันสูงที่สามารถขับเคลื่อนกลไกและใช้ในหัวรถจักรไอน้ำได้สำเร็จในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ทำให้เกิดการตื่นตัวของอุตสาหกรรมและการพัฒนาระบบรางที่สามารถเคลื่อนที่ได้ไกล ขนส่งได้ทั้งผู้คนและผลผลิตจำนวนมาก จนกลายมาเป็นกระแสของการตื่นตัวของระบบรางหรือ Railway Mania และทำให้ระบบรางหรือรถไฟกลายมาเป็นการขนส่งและอุตสาหกรรมหลักในหลายประเทศทั่วโลก
คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast You are listening to Metro Desk Podcast The sound of your success The Timeliner รายการที่จะพาย้อนเวลาท่องไปตามเส้นไทม์ไลน์ของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ได้ความรู้และความสนุกไปตลอดการเดินทางกับ The Timeliner
สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Timeliner รายการ History and Storytelling Podcast ที่จะหยิบเอาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของเหตุการณ์สำคัญต่างๆ มาเรียบเรียงและเล่าในรูปแบบของ Timeline กับผมมาวินคณบุตร การเกิดขึ้นของเครื่องจักรไอน้ำหรือ Steam Engine นะครับ ได้ถูกนำมาใช้ในการเดินทางบนบก ไม่ใช่ที่แรกนะครับ จริงๆแล้ว มันได้ถูกนำมาใช้ในการเดินทางบนเรือก่อนเป็นที่แรกนะครับ แทนการเคลื่อนที่บนบกที่ใช้เวลานาน เพราะว่าการเดินเรือที่ต้องเหมือนกับต้องพึ่งสภาวะอากาศหรือว่าลมฟ้าที่มันไม่แน่นอนเนี่ยนะครับ เอ่อมันก็เป็นอุปสรรคในการที่เราจะเอาเรือออกไป แต่ทีนี้ ต้องถามว่าทำไมก่อนถึงจะต้องใช้ เครื่องจักรไอน้ำหรือ Steam Engine ใน การเดินทางผ่านเรือนะครับ ก็เพราะว่าตัว Steam Engine ในตอนนั้นเนี่ย ถือว่ายังมีกำลังที่ไม่เยอะมากนะครับ อพอพอใช้กับเรือเนี่ย เรือมันก็ลอยอยู่ในน้ำใช่ไหม กำลังหรือว่าโหลดที่ไอตัวเครื่อง Engine เนี่ยเครื่องจักรเนี่ยจะขับไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมาก เท่ากับการเราเอาเครื่องจักรไอน้ำมา ลากหัวรถจักรนะครับ อ่า น้ำหนักมันน้อยกว่าพูดง่ายๆ ทีนี้ ต้องขอบคุณคนที่เอามาใช้เป็นคนแรกนะครับก็คือคุณโรเบิร์ตลิฟวิงสตันกับคุณโรเบิร์ตฟูลตันนะครับสองคนนี้เขาเป็นคนที่เอาเครื่องจักรไอน้ำของวัตนะครับที่เคยเจมส์วัตอะนะครับที่เคยเล่าไปใน อี พี ที่ผ่านมา เอาเครื่องจักรนั้นอะมาใช้เป็นเครื่องยนต์ของเรือ แล้วก็เอาไปล่องในแม่น้ำสำเร็จ ครั้งแรกนะครับ ก็สองคนนี้เขาเอาไปล่องที่ แม่น้ำฮัดสันที่ประเทศอเมริกานะครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด แล้วก็ใช้ขนส่งคน ภายในนิวยอร์กนะฮะ ระหว่างระหว่างข้ามฟากแม่น้ำฮัดสันไปเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการเดินทาง ขนคนโดยใช้เรือ กลเรือจักรกลไอน้ำ สายแรกของโลก หลักการก็คือ หลายคนผมก็คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นนะเออแล้วก็ถ้าใครเคยไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์นะน่าจะเคยขึ้นตัวนี้นะก็คือมันจะเป็น เรือแล้วก็มีใบพัดอยู่ข้างหลังตีตีคอยตีน้ำก็หมุนหมุนหมุนไปฮะตีน้ำลงไปข้างหลังก็อันนั้นก็คือจะเป็นเรือ ที่ใช้กันในยุคแรกนะฮะ จากนั้นเนี่ยทั้งสองก็ขยายกิจการไปยังส่วนอื่นของแถบชายฝั่งตะวันออกแล้วก็ทางใต้ของอเมริกา ก็จะรวมไปถึงฝั่งลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปีหรือว่า ฝั่งนิวออร์ลีนนะครับ ก็ตัวเรือตรงนี้ก็เลยกลายเป็นการขนส่งหลักใน ฝั่งใต้แถบนั้นไปเลยนะครับ ในฝั่งลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปีไปเลย ก็ถือว่า อ่าเป็นการเปิด เขาเรียกว่าเอาความเจริญอ่ะจากจากชายฝั่งจากลุ่มแม่น้ำครับเข้าไปยัง mainland หรือตอนในของของทวีปก็เป็น อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับการเอา Steam Engine ไปใช้ใน ใน การเดินทางเรือนะ ทีนี้แล้วหัวจักรไอน้ำหรือ Steam Locomotive เนี่ยมันมายังไงนะครับก็ถ้าจะให้เรียงลำดับการเกิดก่อนหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่า ระบบรางหรือว่า Rail System ต้องแยกก่อนนะ Steam Locomotive กับ Rail System Rail System เนี่ยเกิดก่อนนะครับระบบรางเกิดก่อนหัวจักรไอน้ำนะหรือว่ารถไฟ เพราะว่าในช่วงประมาณศตวรรษที่สิบหกเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นเนี่ยระบบรางเนี่ยมันถูกใช้ในอุตสาหกรรมที่เป็นถ่านหินมาก่อน แล้วก็ใช้รางที่เป็นไม้ นะครับที่เราเห็นกันในหนังเนี่ยนะฮะแล้วก็ใช้ม้าเนี่ยลาก หรือว่าใช้คนลากอะไรก็ว่าไปนะฮะพอถึงช่วงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยไอตัวรางไม้เนี่ยมันก็ถูกแทนที่ด้วยรางเหล็กนะครับเพราะมันมีการผลิตเหล็กมีโรงถลุงเหล็กเกิดขึ้นอุตสาหกรรมเหล็กเติบโตขึ้นนะครับมีเหล็กที่ แข็งแรงแต่ถามว่า ยานพาหนะหรือว่าตัวที่ใช้ลากก็ยังเป็นม้าอยู่นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไอการพัฒนาหรือว่าการคิดค้นเครื่องจักรไอน้ำในตอนนั้นมันก็กำลังจะมาด้วยนะครับแล้วก็ ทำให้เกิดไอเดียว่าจะนำเครื่องจักรไอน้ำเนี่ยมาแทนที่การใช้สัตว์ในการลากรถ ก็มาจาก Watt Engine นี่แหละนะครับจริงๆ Watt Engine เนี่ยมีกำลังไม่มากนะแล้วก็เอาไปใช้ในการเดินเรือมาก่อน จริงๆแล้ว Watt Engine ถูกพัฒนาขึ้นต่อมานะครับให้กลายเป็น High Pressure Steam Engine คือมีแรงดันสูงขึ้น นะครับมีการเพิ่มอุปกรณ์บางตัว อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับก็คือเอาง่ายๆคือทำให้ Watt Engine มีกำลังมากขึ้น ก็ ใช้กันต่อมานะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่ ก็เป็นโมเดลของ คุณริชาร์ด เทรวิทิกนะครับ ที่สามารถที่จะ รับน้ำหนักหรือว่า ลากของน้ำหนักสิบตันนะครับได้แล้วก็ลากคนจำนวนเจ็ดสิบคน นะครับแล้วก็รถที่ลากเนี่ยลากไปได้ไกลถึงสิบไมล์หรือว่าสิบหกกิโลเมตร ก็เป็นต้นแบบของ Steam Engine หรือหัวจักรไอน้ำในรุ่นต่อๆมานะครับ จากนั้นเนี่ย การพัฒนาตรงนี้นะครับมันก็ช่วยเริ่มเริ่มให้เกิดการแข่งขันกันเพื่อที่จะพัฒนาระบบหัวจักรให้มีประสิทธิภาพ จนในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะครับ หัวรถจักรและเส้นทางรถไฟ ที่ถูกเปิดให้บริการสาธารณะเป็นสายแรกของโลก นะครับที่ขนส่งทั้งคนและก็สินค้าก็คือ สายที่เรียกว่า Stockton Darlington Railway ที่ประเทศอังกฤษนะครับเริ่มที่อังกฤษอีกแล้ว ซึ่งก็เป็น สองพ่อลูกนะครับตระกูลสตีเฟนสันก็คือจอร์จแล้วก็โรเบิร์ตสตีเฟนสัน เขาเรียกว่าเป็นหัวจักรรถหัวรถจักรหมายเลขหนึ่งหรือ Locomotive Number One นะครับ แล้วก็ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ The Rocket ซึ่งเป็นหัวรถจักรที่ถือว่าดีที่สุดในสมัยนั้นของสตีเฟนสันเนี่ยนะครับ ก็ได้ชนะในการทดสอบที่เขาเรียกว่าการทดสอบ Rain Hill Trial ก็คือเอาหัวรถจักรมาแข่งกันนี่แหละนะครับโมเดลของแต่ละบริษัทแต่ละที่เนี่ยเอามาแข่งกัน The Rocket ของ Stephenson เนี่ยก็ได้รับการยอมรับให้เป็นรูปแบบของรถจักรไอน้ำ ที่เป็นต้นแบบเป็น standard นะครับที่ถือว่าออกแบบมาได้ดีที่สุดและชนะ ของบริษัทอื่น หัวรถจักรของ Stephenson ก็เลยถูกใช้เป็นหัวรถจักรของรถไฟสายที่เป็นรถไฟเชื่อมระหว่างเมืองสองเมืองก็คือรถไฟสาย Liverpool and Manchester หรือ แอล แอนด์ เอ็ม นะครับที่เชื่อมระหว่างเมืองอุตสาหกรรมอย่างแมนเชสเตอร์แล้วก็เมืองท่าอย่างลิเวอร์พูลเข้าด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าการทำเส้นทางสายรถไฟเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่รถไฟนะครับหรือว่าระบบรางที่พัฒนา มันทำให้ระบบนวัตกรรมการก่อสร้างต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นทางด้านของ civil หรือ ทางงานโยธาเช่น เส้นทางลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์เนี่ย มันมีภูเขา หรือมีมีเนินเขาเพราะฉะนั้นเวลาเราจะตัด ตัดผ่านเนี่ยเราก็ต้องทำอุโมงค์ นะครับเพราะฉะนั้น เส้นทางตรงนี้ก็จะมีอุโมงค์ที่เจาะทะลุผ่านภูเขา เกิดขึ้นด้วย รวมไปถึงถ้าเกิดว่ามีแม่น้ำนะครับเส้นทางสายนี้ข้ามแม่น้ำเนี่ย ก็จะเกิดการทำสะพานข้ามแม่น้ำให้รถไฟผ่าน หรือว่า ถ้าเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถที่จะสร้างรถทางรถไฟบนพื้นดินได้เนี่ย เราก็ทำสะพานสูงให้ ผ่านไปเลยนะครับตัดผ่านไปเลยเหมือนที่เราเห็นในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับที่รถไฟมันวิ่งผ่านไปเลยนะครับอยู่ข้างบนแต่ข้างล่างไม่มีอะไรนะครับข้างล่างไม่มีน้ำไม่มีอะไรก็คือช่วงนั้นเนี่ยใน มันก็เกิด อุตสาหกรรมการขนส่งทางรถไฟเกิดขึ้นอย่างอย่างมากเลยนะครับพอมันเกิดสาย แอล แอนด์ เอ็ม ปุ๊บเนี่ย เอ่อ Railway Mania ก็เกิดขึ้นนะครับเกิดการเดินสายสร้างทางรถไฟเป็นระยะทางกว่า หนึ่งหมื่น ไมล์ทั่วเกาะอังกฤษ แล้วก็เชื่อมเมืองต่างๆสำคัญมากมายนะครับตั้งแต่เหนือจนถึงใต้ รวมไปถึงอาณานิคมของอังกฤษด้วยอย่างอินเดียนะครับก็ได้มีการเริ่มสร้างทางรถไฟหลายสายด้วยตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ในระยะเวลา อันสั้นตรงนั้นนะฮะ Railway Mania เนี่ย จึงเข้ามาแทนที่ Canal Mania ก็คือเลิกขุดคลองและหันมาสร้างทางรถไฟแทน แล้วก็ทำให้ประเทศต่างๆในยุโรปเนี่ยเกิดการตื่นตัวอย่างมากนะครับ ไม่ใช่แค่ในยุโรปนะ ต้องบอกว่าในสหรัฐอเมริกา ก็เริ่มมีเทรนด์ลักษณะเนี่ยนะครับในไทม์ไลน์ใกล้เคียงกันกับในอังกฤษและอาณานิคมของอังกฤษนะครับ ทีนี้ผมจะพาข้ามไปดูฝั่งสหรัฐอเมริกากันบ้าง ถามว่าฝั่งสหรัฐเนี่ยมีการพัฒนาเครื่องจักรไอน้ำมาใช้เป็นหัวจักรของตัวเองไหมก็ต้องบอกว่ามีนะครับ ก็คือในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เนี่ยมีการทดสอบหัวจักรขึ้นครั้งแรก โดยคุณจอห์นสตีเฟนนะครับ คุณจอห์นสตีเฟนเนี่ยถูกยกย่องให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นบิดาแห่งรถไฟด้วยนะในอเมริกานะครับ ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลย จากการที่เขาเนี่ยสร้างแล้วก็ทำการทดสอบหัวจักรไอน้ำได้สำเร็จเป็นคนแรกนะครับ ตามหลักฐานเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้านับตามปีเนี่ย ก่อนสตีเฟนสันสามปีนะครับ ก่อนนะเขาอ้างว่าก่อนนะ และก็ตามมาด้วยการอนุญาตให้ก่อสร้างทางรถไฟนะครับ สายแรกเปิดใช้ปีแปดปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ใกล้เคียงกันกับที่อังกฤษเลยนะครับ ก็คือสายบัลติมอร์โอไฮโอนะครับ เชื่อมสองเมือง ใช้หัวรถจักรนะครับ ที่เป็นหัวรถจักรสาธารณะ สายรถไฟสาธารณะสายแรก แล้วก็เปิดอย่างเป็นทางการ บนแผ่นดินของอเมริกาเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยรถไฟสายอีกหลายสายเลย ที่เชื่อมหลายเมือง เทรนด์คล้ายๆกันเลยนะครับ กับที่อังกฤษ แล้วก็ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือทางรถไฟสายที่ยาวที่สุดในอเมริกา เขาเรียกว่าสาย Transcontinental หรือว่าสาย Pacific มันจะเป็นรถไฟที่เชื่อมระหว่างฝั่งแอตแลนติกครับ ฝั่งอาณานิคม เก่า ไปยังฝั่งแปซิฟิก นะครับ เริ่มในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า อ่า ไอตัวรถไฟสายสาย Transcontinental เนี่ย มันจะ ประกอบไปด้วยรถไฟหลายสายที่สร้างขึ้นจากหลายบริษัท ติดต่อกันไม่ใช่สายเดียวต่อทอดยาวไปเลยนะ สาย Transcontinental Railway หรือที่เรียกสั้นว่า Pacific Railway เนี่ยได้ถูกสร้างขึ้น เพื่อประโยชน์แรกก็คือใช้ในการเชื่อมต่อการค้าการค้า นะครับ เพื่อส่งเสริมให้เกิดความเจริญที่มันแผ่ไปสู่ใจกลางสหรัฐอเมริกา เพราะว่ามันทอดยาวเนี่ย ไปสู่เมนแลนด์ด้วยนะครับ ตัวใจกลางแล้วก็ข้ามไปยังฝั่งแปซิฟิกนะครับเขาเขาบอกว่าใช้เวลาเดินทางเนี่ยก็คือ จากฝั่งหนึ่งนะครับ ไปยังซานฟรานซิสโกจากโอมาฮาไปซานฟรานซิสโกจากตะวันออกไปตะวันตก ใช้เวลา หนึ่ง สัปดาห์ บนรถไฟสาย Transcontinental นะครับ เอามาแทนที่ การเดินทางที่มีความยากลำบากแล้วก็ใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน ทีนี้พอรถไฟสาย Transcontinental เนี่ยมัน ต้องผ่านพื้นที่ที่ เป็นหลายรูปแบบหลายลักษณะนะครับ ผ่านพื้นที่ที่ทุรกันดารมาก มันก็จะต้องมีการเอาแรงงานมาใช้ ในการ สร้างรถไฟใช่ไหมครับ สร้างรางรถไฟ ก็จะมี สอง บริษัทนะครับที่ว่าเป็นดำเนินการสร้างนะครับเขา ใช้บริษัทบริษัทแรกนะครับชื่อว่า The Union Pacific Union Pacific เนี่ย เขาจะสร้าง รถไฟนะครับ จากฝั่งตะวันออก สร้างเข้ามาในเมนแลนด์ แล้วก็มาหยุดตรงจุดจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ของ Union Pacific เนี่ยเขาจะใช้แรงงานเป็นชาวไอริช ชาวไอริชนะจากฝั่งตะวันออกเข้ามาฟึบ ที่อพยพมา แล้วก็ใช้วิศวกรจากอดีตทหารในช่วงสงครามกลางเมืองมามาคุมนะครับ อีกเส้นหนึ่งที่มันจะมาจอยกันลักษณะของการสร้างเนี่ยเขาจะสร้างเป็นสองฝั่ง จากตะวันออกบริษัทหนึ่งจากตะวันตกบริษัทหนึ่ง เอามาจอยกันตรงกลางนะครับของฝั่งตะวันของฝั่งตะวันตกเนี่ยจากฝั่งแปซิฟิกเนี่ยแคลิฟอร์เนียเนี่ย เขาจะ เป็นพื้นที่ที่ทุรกันดารมากกว่า เพราะว่ามันต้องผ่านพื้นที่ทะเลทรายแล้วก็พื้นที่ที่เป็นหุบเขาที่เขาเรียกว่าเซียร่าเนวาดารัฐเนวาดานะครับ ในปัจจุบัน แรงงาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเป็นคนจีน อ่าเพราะว่ามามาจากฝั่งแคลิฟอร์เนีย มาจากฝั่งตะวันออกนะครับซึ่งมี คนจีนคนจากฝั่งเอเชียตะวันออกเนี่ย เข้ามาเยอะจากฝั่งนี้ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรงงานจีน อีกฝั่งหนึ่งไอริช แล้วก็ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ไอตัว Transcontinental Railway เนี่ยก็ได้ถูกเชื่อมจอยกันสำเร็จนะครับเขาเรียกว่า the last spike ก็คือการวางหมอนตัวสุดท้าย ก็คือสองฝั่งมาจอยกันปุ๊บเนี่ยวางตัวสุดท้ายปุ๊บก็คือเชื่อมกันนะครับ ก็กลายเป็นรถไฟสายแปซิฟิก นะครับไอจุดเชื่อมมันจะอยู่ที่ปัจจุบันเป็นรัฐยูทาห์ รัฐยูทาห์ก็คือปิด gap นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็คือใช้เวลาเวลาสร้างเนี่ยก็คือสร้างได้สองบริษัทคือ The Union The Union Pacific สร้างจากตะวันออกเข้ามาปุ๊บจากจากโอมาฮา นะครับโอมาฮามันอยู่ที่รัฐเนบราสกานะครับเชื่อมเชื่อมเข้ามาแล้วก็ The Central Pacific เนี่ยสร้างมาจากซานฟราน ยิงตรงเข้ามามาจอยกันที่โอไฮโอนะครับ เอ้ยยูทาห์จอยกันที่ยูทาห์ นะครับ ผ่านเนวาดามาจอยที่ยูทาห์จะเห็นว่าเส้นทางเนี้ยมันเริ่มมาจากโอมาฮาใช่ไหมโอมาฮาอยู่รัฐเนบราสกาเนบราสกาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ติดแอตแลนติก <laughs> มันมันอยู่ข้างในนะครับมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในเลยเกือบตรงกลางเลยนะครับ แต่ทำไมถึงเรียกว่าการเป็นเป็นรถไฟที่เชื่อมฝั่งแอตแลนติกไปแปซิฟิก คำตอบก็คือที่โอมาฮาเนี่ยมันเป็นศูนย์รวมหรือชุมทางรถไฟ อีกหลายสาย ที่มันจะยิงตรงเนี่ย แตกออกไปได้เยอะ คือคือโอมาฮาเนี่ยเป็นเป็นจุดที่มันสามารถขึ้นเหนือก็ได้ตะวันออกก็ได้ออกไปแอตแลนติกก็ได้ลงข้างล่างก็ได้ไปมิสซิสซิปปีก็ได้ไปสายใต้ก็ได้นะครับแต่ว่า มันไม่มีไงตัวที่จะเชื่อมระหว่างโอมาฮากับตะวันตะวันตก อ่าเส้นเนี้ยมันก็เป็นเส้นแรกที่เชื่อมนะครับเขาถึงเรียกว่าเส้นเส้นที่เชื่อมระหว่างแอตแลนติกกับแปซิฟิกเป็น Transcontinental พอหลังจากนั้นเนี่ยพอหลังจากมี Transcontinental เนี่ยนะฮะ มันก็มีรถไฟอีกหลายสายเลยที่ว่าเชื่อมระหว่างแอตแลนติก กับแปซิฟิกเช่นสายใต้ นะครับสายใต้เนี่ยมันจะเลาะมาจากลอสแองเจลิสนะครับเลาะมาทาง เอลพาโซ นะครับเลาะลงมาข้างล่างแล้วก็มาเท็กซัส แล้วก็ไปจบที่นิวออร์ลีนนะครับอันนี้คือเลาะลงมาข้างข้างล่าง แล้วก็จะมี Transcontinental เลาะตรงกลางนะครับ มันก็จะมีสายที่ จากสายใต้เนี่ยเข้าไปจอยที่ กับสาย Transcontinental ที่ ยูทาห์ จอยเข้าไปนะครับผ่านลาสเวกัส จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับรถไฟสายเนี้ย ก็ได้ถูกแทนที่ แล้วก็ไม่ได้มีแล้วนะฮะไม่ไม่มีแล้วนะฮะมันถูกแทนที่ด้วยรถไฟรถไฟฟ้าแล้วก็รถไฟความเร็วสูงไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้ในอเมริกาก็คือมีรถไฟที่เชื่อมต่อทุกมลรัฐเนี่ยครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มีไม่กี่สายเหมือนในสมัยนั้นนะครับแล้วก็การเชื่อมโยงเมืองหลักๆของแต่ละรัฐก็ทำได้อย่างทั่วถึงแล้วแต่ว่า legacy ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย หรือว่ามรดกที่ตกมาจากช่วงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สองนะครับหรือว่าในช่วงศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยก็ถือว่าได้สร้างไว้แล้วก็เป็นหลักแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้น ที่ จนเราได้เห็นนะครับ result หรือผลลัพธ์ในปัจจุบันถือว่ายังไม่จบนะครับในส่วนของ Railway Mania เนาะ จริงๆแล้วการตื่นตัวกับระบบรางหรือ Railway Mania เนี่ย มันยังแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ผมก็ได้พาไปดูวิวัฒนาการของระบบรถไฟในช่วงก่อนหัวรถจักรแล้วก็มาจนถึงช่วงยุคเริ่มต้นของ Railway Mania จนมาถึงการสร้างเส้นทางรถไฟสายหลักของสหรัฐอเมริกากันแล้วเนี่ยนะครับ ในตอนต่อไปอ่าใน อี พี ต่อไปผมก็จะพาไปดูนวัตกรรมวิวัฒนาการที่ช่วยให้มหานครอย่างลอนดอนนะฮะสามารถที่จะสร้างระบบรางที่เรียกได้ว่ามีความซับซ้อนที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอ่า การสร้างรถไฟอีกแล้วก็การสร้างรถไฟอีกสายที่สำคัญ ในทวีปยุโรปเลยก็คือสาย Trans-Siberian อ่าแล้วก็อนาคตแล้วก็ในส่วนของอนาคตต่อเล่าต่อไปนะครับจากการที่มีหัวรถจักรไอน้ำถูกแทนที่ด้วยการกำเนิดของเครื่องยนต์ดีเซลและรถไฟ รถไฟฟ้าที่จะเข้ามาแทนที่หัวจักรไอน้ำในยุคต่อไป ก็ จะเป็นยังไงนะครับก็ติดตามใน อี พี หน้าต่อได้เลยนะครับใน Railway Mania Part สอง นะครับ
คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast You are listening to Metro Desk Podcast The sound of your success.